จองรู้ไหมหมูแดงเป็นอะไร
อ่าอ่าอ่าเมื่อก่อนผมรู้หมูแดงคือเอ่ออาหารกินหมูแดงหมูแดง
เออเออเนอะเนอะใช่ครับ
แต่ ครับตอนนี้รู้คือหมูเปลือหมู เร็วแทงอันนี้แทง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 
อ๋ออย่างนี้นี่เอง ไม่ทัน เกิดอะไรขึ้นไม่ทัน อะไรนะฮะเมื่อกี้มันเด้งยังไงนะฮะเมื่อกี้เด้งเด้งเด้งยังไงนะ
อ่าหมูแดงเอ่อแทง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 ใช่ไหมครับ
ไม่เหมือนเมื่อกี้อ่ะใช่ไหม หรืออาจจะเล่นได้ครั้งเดียวมั้งใช่ไหมฮะเออเออเอออ๋อเพราะว่าจำได้ว่ามีมีมีแฟนคนหนึ่งถามใช่ไหมฮะ แฟนๆถามเข้ามาว่ารู้จักหมูเด้งไหม พี่จองตอบว่า อร่อย <laughs> พี่จองตอบว่าอร่อยเมื่อกี้คุยกับพี่นัทพี่นัทบอกว่าพี่จองถึงก็ต้องมาถามพี่นัทเลยนะฮะว่าเอ๊ะ หมูเด้งนี่คืออะไรนะใช่ไหม <laughs> แต่ก็รู้จักเป็นที่เรียบร้อย
ตอนนี้เข้าใจครับ
โอเคเข้าใจแล้วเยี่ยมมากเยี่ยมมากปรบมือทั้งสองคนด้วย นะถ้ามีโอกาสก็ได้ลองไปเจอกับหมูเด้งด้วยเนอะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวเลยจริงๆนะฮะจริงๆแล้วทั่วไทยนี่คือสวยทุกที่เลยจริงๆนะครับอ่ะมีเกมสนุกๆให้ได้เล่นกัน มีเกมสนุกๆให้เล่น